ช่วง Expert Online สนับสนุนโดยไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว หลักสูตรอาลีบาบานำเข้าส่งออก พร้อมศึกษาดูงานจริงในประเทศจีน ซี แอล ซี Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ ซี แอล ซี บี ซี Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ บี ซี Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย บี ซี อาร์ Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา
Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y กับผมสัตพล ซี อี โอ ครับ พบกับผมในช่วง Expert Online ในวันนี้ครับ ต่อจากเมื่อวานครับ เมื่อวานผมได้มีโอกาสได้แบ่งปันเรื่องของ YouTube เป็นตอนสุดท้ายนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวสำหรับนักธุรกิจ หรือผู้ประกอบการทั้งหลายที่อยากนำพาตัวเองนำพาธุรกิจตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์ครับ ออนไลน์เป็นเรื่องง่ายครับ วันนี้ผมจึงอยากจะมาแนะนำเครื่องมือการตลาดบนโลกออนไลน์ ให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันครับ เครื่องมือประเภทแรกนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนรู้จักและควรมีไว้เขาเรียกว่าเครื่องมือสามัญประจำบ้านครับ เราเรียกว่า Google AdWords ครับ Google AdWords นะครับเป็นโปรแกรมหนึ่งในเครือบริษัท Google นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการซื้อโฆษณาและประชาสัมพันธ์ธุรกิจของท่าน แต่ข้อดีของ Google AdWords นั้นสามารถที่จะใช้เป็นเว็บ search หาความต้องการของผู้บริโภคได้นะครับในบางฟังก์ชัน ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านดูในฟังก์ชันนี้ครับ เอาละครับ อย่างที่ผมแนะนำในช่วงต้นนะครับ ตอนนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูเครื่องมือใน Google AdWords นะครับ จริงๆ Google AdWords เนี่ยเป็นโปรแกรมสำหรับใช้ในการซื้อโฆษณาใน Google นะครับ แต่ว่ายังมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่เป็นปลั๊กอินอยู่ใน Google และในเครื่องมือนี้เองมีเครื่องมือวางแผนคำหลักครับ วิธีการค้นหาง่ายๆนะครับว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่คุณต้องการจะขายออนไลน์นั้นนะครับ มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็คือเพียงแค่พิมพ์คำค้นหาชื่อของสินค้านั้นๆในช่องตัวนี้ แล้วก็กดปุ่มรับแนวคิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับระบบจะฟีดข้อมูลขึ้นมาให้ดูครับว่าในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ มีคนค้นหาคำว่ากล้องวงจรปิดใน Google เท่าไหร่ ในตัวอย่างนะครับจะแสดงให้เห็นถึง เก้าหมื่ หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้ง นี่แหละครับ เป็นสินค้าที่น่าขาย หากมีคนค้นหาเยอะขนาดนี้ ท่านต้องการลูกค้าเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นยอดรายได้ที่สูงทีเดียว ใน Google AdWords ยังมีเครื่องมือต่างๆ อีกมากมาย และผมจะนำเสนอในช่วงต่อไป นั่นแหละครับ นั่นคือเป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับของ Google AdWords Google AdWords นั้นยังสามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการได้มากมาย ถ้าท่านรู้จักนำไปใช้งาน และยังมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งครับ ที่เป็นเครื่องมือที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่ท่านใช้อยู่ทุกวัน นั่นก็คือ Facebook Ad นั่นเองครับ Facebook Ad สามารถโฆษณาแบบถึงกลุ่มเป้าหมายได้แบบเฉพาะเจาะจงเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือกเพศ เลือกความสนใจ เลือกอายุ ถ้าท่านรู้จักใช้งานของตัว Facebook Ad นะครับ สามารถที่จะนำพาธุรกิจเข้าสู่โลกออนไลน์ ด้วยต้นทุนที่ต่ำมาก ไปดูตัวอย่างกันครับ เอาละครับ มาในหัวข้อที่สองนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการโปรโมทผ่านตัวหน้าเพจของเราผ่านในระบบ Facebook นั่นเองนะครับ ผู้ชมก็สามารถที่จะไปได้ในเพจของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการโปรโมทคลิปตัวไหนหรือโฆษณาตัวไหนนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างตัวที่ผมเคยโพสต์ลงไปแล้วนะครับ ก็คือตัวโฆษณา YouTube Thailand นะครับ เป็นโฆษณาที่ผมโพสต์ไปแล้วนะครับ สังเกตนะครับ มีผู้ชมเห็นสิ่งนี้แค่ หก คนเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าผมอยากจะให้คลิปตัวนี้ดัง หรือโฆษณาในหน้าตัวนี้ดังนะครับ ในระบบของ Facebook นั้นเขาติดตั้งโปรแกรมทำให้เราโปรโมทได้ง่ายๆนะครับ ก็คือไปที่ปุ่มโปรโมทโพสต์นั่นเองนะครับ ลองไปดูกันครับ เมื่อกดปุ่มโปรโมทโพสต์นะครับ ก็จะเกิด Dialog หน้าต่างขึ้นมาใหม่หนึ่งหน้าต่างนะครับ ในด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นด้านข้างที่เราสามารถเลือกลักษณะการโฆษณาได้นะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันแรกนะครับ การเลือกโฆษณาหรือว่าการสร้างผู้เข้าชมจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบผู้ที่เคยถูกใจหน้าเรามาก่อน แล้วก็เพื่อนๆเขานะครับ กรณีเราเลือกอย่างนี้นะครับ เราก็มากำหนดงบประมาณนะครับ เราสามารถกำหนดงบประมาณต่ำสุดได้นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเนี่ย ระบบของ Facebook ก็จะบอกว่ามีโอกาสเห็นโฆษณาเรานะครับ ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนทีเดียวนะครับ จากการใช้เงิน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แล้วถ้าเราเลือกอย่างนี้แล้ว แล้วทำยังไงครับ step ต่อไปนะครับ ก็คือเราควรจะมากำหนดเรื่องของวันนะครับ ที่จะโปรโมทด้วย ในที่นี้ผมจะกำหนดเป็น สอง วันนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เมื่อกำหนดเป็น สอง วันแล้วนะครับ ผมก็จะกดปุ่มกระตุ้นครับ เพียงเท่านี้เองครับ ระบบของ Facebook นะครับ ก็จะโปรโมทคอนเทนต์หรือเนื้อหาต่างๆนะครับ ที่เราโฆษณาไปเรียบร้อย ให้เข้าไปอยู่ในระบบ Facebook เห็นไหมล่ะครับว่า Facebook Ad นั้นสามารถสร้างประโยชน์ได้มากมายในธุรกิจของท่านนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เราไม่ใช่แชร์และอัปเดต status เท่านั้นนะครับ เราสามารถนำเครื่องมือแบบนี้มาสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ อะไรก็ตามนะครับในการทำธุรกิจนั้น ถ้ามีชุมชนเยอะๆ มีคนเยอะๆ ก็เปรียบเสมือนเป็นโอกาสในการสร้างฐานลูกค้าก็เช่นเดียวกัน แต่วันนี้เพียงแค่ท่านรู้จักนำสิ่งเหล่านั้นมาสร้างประโยชน์ได้ และท่านทราบไหมครับ หลายคนคงเคยได้ยินว่าของฟรีไม่มีในโลกใช่ไหมครับ แต่ผมกำลังจะบอกท่านครับ ของฟรีมีในโลกครับ เว็บไซต์สำเร็จรูปสัญชาติต่างชาติเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เราเรียกว่า weebly dot com นะครับ weebly dot com เป็นเว็บที่ให้บริการฟรีนะครับ แต่ว่าท่านยังต้องใช้ subdomain name ของเขานะครับ รายละเอียดดูตามตัวอย่างนี้ครับ ท่านลองดูนะครับ พิมพ์ไปที่ weebly dot com นะครับ weebly dot com เป็นเว็บที่สามารถให้ผู้ประกอบการจดทะเบียนเว็บไซต์และสร้างเว็บไซต์ง่ายๆ ด้วยขั้นตอน สี่ห้า ขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับ เว็บไซต์นี้เองนะครับมี template ที่สวยงามนะครับ แล้วมีความเป็นอินเตอร์ แล้วก็เชื่อมต่อ plug-in ระบบการชำระเงินต่างๆ มากมายนะครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานเบื้องต้นกันที่ครับ
Just because I have a full-time job doesn't mean I can't have a side business.
Being a mom and having my own business is the best thing that's happened to me.
Every great idea needs a great website. Over twenty million people around the world have created their website with Weebly. Weebly is with you every step of the way to help inspire, create, and grow your unique idea and bring it to life.
I really love working for myself because I have so much freedom.
Getting started is a breeze. We help you set goals, get organized, and find your inspiration. With hundreds of themes, fonts, and styles to choose from, Weebly gives you the freedom to create a site that reflects your personality. Our powerful drag and drop builder lets you quickly design your site for web and mobile. Include high-quality images, fonts, and video. With Weebly, creating your own online store has never been easier. Accept payments, add a shopping cart, and handle shipping all from one place. We make it simple to help your community grow and share your site with the world. Plus, we make it easy for search engines to find your site. The best part is you can update your site in real time from anywhere. So with Weebly in your corner, it's never been easier to start your something. What will you start with Weebly?
เห็นไหมล่ะครับสำหรับเครื่องมือการตลาดบนโลกออนไลน์นั้นยังมีอีกมากมายหลากหลายมากนักนะครับ ท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ท่านสามารถติดตามเราได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี และ YouTube Channel นะครับ และอย่าลืมนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยข้อสอบถามอะไรก็แล้วแต่ท่านสามารถ เอส เอ็ม เอส มาหาเราได้ที่ สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ ทุกคำถามทุกเรื่องผมยินดีตอบนะครับ เครื่องมือการตลาดออนไลน์ยังมีอีกมากมายนะครับ ผมยกตัวอย่างมาให้ท่านดูเพียงน้อยนิดเท่านั้นนะครับ แต่ท่านสามารถติดตามได้ในรายการของเรา และในสัปดาห์หน้าเรายังมีกูรูในช่วง Expert Online มาเล่าเรื่องของบล็อก สามารถสร้างรายได้หลักแสนได้อย่างไร เขามี case study มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับ จากมนุษย์เงินเดือนแล้วผันตัวเองมาเป็นบล็อกเกอร์ แล้วสามารถสร้างรายได้หลักแสนได้ โอ้โห ไม่ควรพลาดเลยใช่ไหมครับ กับ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y นะครับ ที่จะนำพาสาระดีๆ อย่างนี้มาฝากกับคุณผู้ชมนะครับ และวันนี้หมดเวลาแล้วครับ กับผมสันพล ซี อี โอ ในช่วง Expert Online อย่าลืมติดตามกันนะครับ และเช่นเคยครับ ท่านสามารถติดตามเราได้ที่โซเชียลมีเดียช่องทางการติดต่อของเราข้างล่าง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี และ YouTube นะครับ วันนี้ผมไปแล้วครับ แล้วพบกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ